สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกมบันทึกลับสามก๊กนั่นเอง ซึ่งเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนวสามก๊กนะครับ ที่จะให้เราสะสมตัวละครไปต่อสู้ผ่านด่านต่างๆ ตัวเกมเนี่ยก็จะมีระบบค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ หลายๆคนก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากับเกมนี้มาบ้างแล้วนะครับผม เพราะว่าเกมนี้เนี่ยไม่ใช่เกมใหม่แต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าผมอยากจะมาแนะนำเกมนี้กับหลายๆคนเลย เพราะว่าตอนนี้ตัวเกมกำลังจะมีกิจกรรมรับแม่ทัพทองนะครับ ซึ่งตัวละครแม่ทัพทองที่จะมีให้เรารับเนี่ยนะครับ เป็นตัวละครระดับแรทั้งนั้นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นโจโฉ กวนอู จิวยี่ ลิปโป้ แค่พูดชื่อก็แบบโอ้โหแล้วอะซึ่งตัวละครเหล่านี้เนี่ยจะได้จากการเข้าร่วมกิจกรรมเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอแนะนำคร่าวๆกันก่อนก็แล้วกันครับ
สิบสี่ กรกฎาคมนี้ แม่ทัพทองตัวใหม่จุติ
ย่อมต้องมีใจหงใต้ล่าพร้อมแผนการที่รัดกุมข้าจะดูซิว่าพวกเจ้าจะขายชีวิตเหมือนพวกนั้นไหมจงพูดฉันของ
ล่าคือของข้า
ก็คือความตั้งใจของง่อก๊กของข้า ข้ามีม้าเซ็กเทาและเงากรีดนภา จงแผดเผาให้วอด คอยดูเงากรีดนภาของข้า
บันทึกลับสามก๊ก ห้ามพลาดแม่ทัพทองตัวใหม่
เป็นไงครับ ตัวละครแม่ทัพทองแต่ละตัวน่าสะสมปะล่ะ เออสำหรับกิจกรรมแม่ทัพทองนะครับ จะเริ่มให้เข้าร่วมตั้งแต่วันที่ สิบสี่ถึงสิบหก กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดใครมาหลังจากนี้แล้วเนี่ย จะไม่มีกิจกรรมให้เข้าร่วมแล้วนะจ๊ะ และตัวละครแม่ทัพทองอย่างโจโฉกวนอูจิวยี่ลิปโป้เนี่ยนะครับ จะมีให้ได้ครอบครองเฉพาะช่วงกิจกรรมนี้เท่านั้น หลังจากหมดกิจกรรมไปแล้วก็ไม่มีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นรีบๆโหลดมาเล่นกัน จะได้มีตัวละครไว้แบบไปขิงกับคนอื่นๆเขานั่นเองนะครับผม อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศตัวเกมคร่าวๆกันหน่อยดีกว่านะครับ โดยที่ตอนนี้ผมเปลี่ยน ไอ ดี มาอีก ไอ ดี หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวละครก็อย่างที่เห็นเลยนะครับว่าผมมีมาครบเลยนะครับที่เป็นแม่ทัพทองนะตอนนี้นะครับ ก็จะมีกวนอู จิวยี่ ลิปโป้ โจโฉนะครับผม เรียกว่ามาครบเลยทีเดียวนะครับ ก็ในส่วนของการต่อสู้เนี่ยนะครับ มันจะมีด่านแยกย่อยให้เราเข้าไปต่อสู้ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ ดูดิเห็นไหมฮะ มีด่านชีวประวัตินะครับ มีพิชิตศึกนะครับ แล้วก็มีในส่วนของ dungeon นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้ามาดูตรง dungeon ก่อนก็แล้วกันนะครับ เนี่ยกดเข้ามาปุ๊บนะฮะ มันก็จะมีด่านแยกย่อยค่อนข้างเยอะนะครับนะ ตอนนี้ผมจะผ่านมาที่ด่านแปดนะครับ ซึ่งเมื่อเรากดเข้าไปอีกทีนึงเนี่ยนะครับ ก็จะมีแยกย่อยไปอีกนะครับ เห็นไหมฮะ เออ นะครับ เล่นผ่านไปเรื่อยแล้วเราก็จะเจอแบบหัวหน้าเอ่อของด่านนั้นๆนะครับ เพื่อที่จะผ่านไปด่านต่อๆไป นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของกล่องทองตรงนี้เพื่อที่จะให้เราเปิดนะครับ เออเนี่ยฮะ เปิดแล้วก็จะได้รับของรางวัลเป็นเศษชิ้นส่วนแล้วก็ของอื่นๆนะครับ ตำรา อี เอ็กซ์ พี อะไรพวกนี้นะครับ เออ แล้วก็สะสมนะครับตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเปิดกล่องนะครับ ได้รับของรางวัลเพิ่มเติมด้วย มีตำลึง มีหินเลื่อนขั้น มีป้ายอัญเชิญประมาณนี้นะครับผมมา เดี๋ยวลองดูบรรยากาศการต่อสู้หน่อยก็แล้วกันนะครับ สำหรับด่านที่ผมจะไปต่อสู้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นด่านที่แบบต่อสู้ผ่านง่ายมากๆ เนื่องจากว่าตัวละครที่ผมมีเนี่ยมันค่อนข้างจะเก่งมากๆแล้วนะครับ ก็ดูบรรยากาศคร่าวๆแล้วกันมาจัดไปนะครับ นี่เข้าไปเลยนี่ฮะ สู้กันครับ โอเคนี่ฮะ ป้าบก็ให้ ป้าบ โอ้โห เรียบร้อย ตายแล้วนะครับผม เออ นี่ โอเคนะครับ มาดูอีกสักด่านหนึ่งแล้วกัน เอาไปดิ ปุ้ม ปุ้ม เรียบร้อยฮะ ยังไม่ทันถึงคิวคนอื่นเลยนะครับ โจโฉก็จัดการไปแล้วเรียบร้อยนะครับผม เออ นะ <laughs> โอ้โห โคตรรวดเร็วมากนะครับ ลุย ปึ๊บ โจโฉเรียบร้อยครับ นี่ไม่ต้องถึงมือจิวยี่หรือว่าลิโป้เลยนะฮะ สุดยอดนะครับ อ่า อันนี้คือเป็นบรรยากาศการต่อสู้ด่านธรรมดาทั่วๆไปนะครับ เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า โอเคนะครับ แล้วก็มาที่ในส่วนของตรงพิชิตศึกบ้างนะครับ นี่ฮะ กดเข้ามาตรงพิชิตศึกเนี่ยนะครับ ก็จะมีด่านแยกย่อยให้เราเข้าไปค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ ดูดิเห็นไหมฮะ มีทั้งการประลองส่วนตัวนะครับ ที่จะเป็นในส่วนของ พี วี พี นั่นเองนะครับ แล้วก็เนี่ยมีด่านอื่นๆนะครับ ที่จะให้เราไปต่อสู้นะครับ หาของนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกพิชิตอสูรยักษ์นะครับ หาสมบัติแดนลับนะครับ ฝ่าด่านฆ่าขุนพลเนี่ย มีแดนลับสัตว์เทพอะไรประมาณนี้นะครับ โอ้โห มีเยอะมาก เรียกว่าเกมนี้คอนเทนต์แบบโอ้โห เต็มเลยนะครับผมมา เดี๋ยวผมจะพามาที่ในส่วนของเอ่อการทดสอบไร้พ่ายกันหน่อยละกันนะครับ กดเข้ามาครับ ตรงทดสอบไร้พ่ายเนี่ยนะครับ ก็คือจะให้เราผ่านขึ้นไปเป็นชั้นๆไปนะครับผม ซึ่งเอ่อในแต่ละด่านเนี่ยก็จะมีเงื่อนไขบอกอยู่นะครับ ว่าเราจะต้องเอ่อมีอะไรบ้างยังไงนะครับเนี่ยมันจะบอกอยู่เงื่อนไขผ่านด่านตรงนี้นะครับ ก็ชนะภายในรอบที่หกอะไรประมาณนี้นะครับ เห็นไหมมันจะมีบอกนะครับ มาจัดไปลองดูครับตรงนี้อ่าแล้วก็ท้าดวลไปเลยนี่
ทุกที่ที่มีคุณธรรม
จัดไปฮะ
มีความเป็นตายติดตาม
ปึ๊บอันนี้ก็น่าจะง่ายครับ สบายชิวๆนี่นี่เรียบร้อยจบ
ทำลายล้างทุกสิ่ง
อ่าเวลาเราผ่านด่านตรงนี้เนี่ยนะครับ เราก็จะได้ไอ้เจ้าเอ่อตรงนี้ฮะบารมีมานะครับ เอาเก็บไว้สะสมไว้นะครับ เพื่อที่จะเอามาตรงนี้ครับร้านชุดเทพนะครับ นี่แล้วก็มาซื้อของซื้ออะไรพวกนี้นะครับได้นะครับ ผมเห็นไหมอ่ามาแลกซื้อได้นะครับ ค่อยๆเก็บบารมีไปเรื่อยๆนะครับอ่ามาดูอีกหน่อยดิ
ใครกล้าฆ่าข้า
จัดไปฮะ นี่ครับผม
ใครกล้าฆ่าข้า
นี่ ลุย
คอยดูนะกลิ่นนภาของข้า
ตูมตูมเรียบร้อยโอ้โหชิวๆเลย <laughs> ใครมีแม่ทัพทองเหล่านี้เนี่ยนะครับ บอกเลยว่าการเล่นเกมนี้ง่ายโคตรๆเลยแหละนะครับผมอ่าโอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของบรรยากาศการเข้ามาต่อสู้นะครับผม ผมแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับในส่วนของการเล่นเกมนี้นะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาดูที่ตรงภารกิจตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าในส่วนของตัวเกมเนี่ยจะมีภารกิจตรงนี้ครับ เป็นภารกิจประจำวันนะครับ แล้วก็มีผลงานทั่วไป แล้วก็มีในส่วนของผลงานซ่อนด้วยนะครับ ซึ่งภารกิจต่างๆเหล่านี้เนี่ยเวลาที่เราทำแล้วนะครับในแต่ละวันเราก็จะได้ของรางวัลตามนี้เลยเห็นไหมฮะของรางวัลก็มีแจกค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมทำภารกิจตรงนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยนะครับผมอ่าอย่างเช่นอันนี้ครับผลงานทั่วไปผมทำสำเร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ผมก็มากดรับรางวัลได้เลยนะครับเนี่ยตรงนี้เห็นไหมฮะก็ได้รับของรางวัลแล้วประมาณนี้นะครับผมอย่าลืมเข้ามาทำนะตอนนี้เรามาดูรายละเอียดตัวละครแม่ทัพทองคร่าวๆกันก่อนดีกว่านะครับ ก็เริ่มต้นจากกวนอูก่อนเลยนะครับนี่โอ้โหกวนอูโคตรเท่เลยนะฮะก็ในส่วนของกวนอูเนี่ยจะอยู่ในจกก๊กนะครับ ซึ่งฮีโร่ส่วนใหญ่ของจกก๊กเนี่ยนะครับจะสามารถเพิ่มพลังโจมตี แล้วก็มีโอกาสสร้างความเสียหายเพิ่มเติมได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill หน่อยซินี่ฮะ skill ของเขาก็จะมีตัดจันเสี้ยวนะครับ แล้วก็มังกรกลืนจันนั่นเองนะครับ ส่วนท่าประสานนะครับก็กวนอูเนี่ยจะประสานกับโจโฉนะครับ โดยจะเป็น skill มังกรคำรามเก้าสวรรค์ โดยตัวอย่างของท่าประสานเนี่ยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยฮะนี่
ดาบกระบี่ตะลุย
อ่า ดาบกระบี่ตะลุยนะครับเป็นไง
ดาบกระบี่ตะลุย
ปึ๊บ นี่ครับลงมาอ่าถือว่าก็รุนแรงใช้ได้อยู่นะครับผม
ดาบกระบี่ตะลุย
ตัวละครต่อมาก็คือจิวยี่นั่นเองนะครับนี่ฮะก็เท่ไม่เบาเหมือนกันนะสำหรับจิวยี่นะครับจิวยี่จะอยู่ง่อก๊กนะครับซึ่งในส่วนของง่อก๊กเนี่ยนะฮะฮีโร่ส่วนใหญ่จะเน้นพลังป้องกันเป็นหลักนะครับแล้วก็ลดความเสียหายจากการถูกโจมตีด้วยนั่นเองนะครับก็ skill ของเขานะครับก็คือนี่ฮะห่วงคบเพลิงนะครับแล้วก็มีไฟผลาญผาแดงนะครับส่วนท่าประสานนะครับจิวยี่จะประสานกับลิโป้นะครับอันนี้จะเป็นชื่อ skill ท่าประสานว่าเทพมารเพลิงผลาญนะครับผมตัวอย่างท่าประสานเทพมารเพลิงผลาญเนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ อ่าอุ้ยรุนแรงแล้วก็สวยงามไม่เบาเลยนะฮะ เปลวดั่งฟ้านะครับนี่ฮะ อ่าเท่ๆนะครับผมโอเคเลย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวละครต่อมานะครับก็คือลิโป้นั่นเองนะครับในส่วนของลิโป้เนี่ยนะฮะก็จะเป็นก๊กขุนศึกนะครับซึ่งตัวก๊กขุนศึกเนี่ยจะเน้นพลังแบบ balance นะครับแล้วก็ตัวละครส่วนใหญ่เนี่ยจะมี skill หลายๆอย่างอยู่แล้วนะครับแต่ว่า จะไม่ได้เน้นพลังไปในด้านใดด้านหนึ่งนั่นเองนะครับผมส่วน skill เนี่ยนะฮะก็จะมีตามนี้นะครับ skill ตัดไร้เทียมทานนะครับผมแล้วก็มีเทพมารจุตินะครับส่วนท่าประสานนะครับลิโป้ก็จะประสานกับจิวยี่เนาะนะครับ skill ก็จะตามนี้เลยนะครับผมเทพมารเพลิงผลาญนั่นเองตัวละครตัวสุดท้ายก็คือโจโฉนั่นเองนะครับสำหรับโจโฉนะครับก็จะอยู่ในวุยก๊กนะครับซึ่งในส่วนของวุยก๊กเนี่ยนะครับจะเน้นด้าน control หรือว่า debuff นั่นเองนะครับก็คือเป็นการลดพลังโจมตีแล้วก็ลดพลังป้องกันของศัตรูนะครับทำให้ศัตรูเนี่ยเลือดออกแล้วก็มีการติดสถานะ stun หรือว่าแช่แข็งได้ด้วยในส่วนของ skill นะครับก็จะมีตามนี้ครับมี skill ตัดอิงฟ้านะครับแล้วก็มีในส่วนของ skill กลับใจใต้หล้าส่วนท่าประสานนะครับก็โจโฉเนี่ยจะประสานกับกวนอูเนาะแล้วก็ skill เนี่ยก็ตามนี้เลยครับมังกรคำรามเก้าสวรรค์นั่นเองตัวละครแม่ทัพทองทั้งสี่ตัวนี้นะครับเป็นตัวละครใหม่ที่ต้องบอกเลยว่าเก่งกว่าแม่ทัพทองที่มีอยู่นะตอนนี้ทั้งหมดทุกตัวเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่กำลังสะสมแม่ทัพทองอยู่นะครับไม่ควรพลาดเลยนะครับผมเออทั้งกวนอูจิวยี่ลิโป้โจโฉต้องไปหามาให้ได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการอัญเชิญกันบ้างดีกว่านะครับก็สำหรับการอัญเชิญนะครับจะมีแบบอัญเชิญทั่วไปแล้วก็มีอัญเชิญแบบขั้นสูงนั่นเองนะครับซึ่งผมจะพามาดูในส่วนของการอัญเชิญขั้นสูงกันนะครับก็ตอนนี้ผมจะมีป้ายอัญเชิญทั้งหมดสิบเอ็ดป้ายเนาะเดี๋ยวผมจะซื้อเพิ่มดีกว่านะครับก็เดี๋ยวแลกเพิ่มอีกสักเอ่อ ห้าพันสี่ร้อย เพชรละกันนะครับมาจัดไปนะครับนี่มาเลยอัญเชิญขั้นสูงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าผมจะเกลือหรือว่าผมจะแบบมีอะไรเทพๆมาเปิดให้ดูกันนะครับจัดไปนี่ฮะมาแล้วฟึบโอเค very good very good นี่ครับมาแล้วโอเคโอ้โหแม่ทัพส้มอีหยังว่ะแม่ทัพส้มมาไหมแม่ทัพส้มโอ้โหโอ้รอบนี้เกลือจังเลยอ่ะได้แค่แม่ทัพส้มนะครับนอกนั้นเป็นเศษชิ้นส่วนหมดเลยนะฮะโอเคมาเปิดอีกสักรอบครับผมจัดไปนี่ครับแม่ทัพส้มอีกแล้วมาครับโอ้โหแม่ทัพส้มโอ้โหแม่ทัพแดงเออแม่ทัพแดงมาแล้วโอเคสวยงามครับผมกว่าจะได้แม่ทัพแดงนะแม่ทัพส้มอืมได้แม่ทัพแดงมาหนึ่งตัวนะครับก็คือซุนกวนนั่นเองนะฮะมาจัดไปอีกหนึ่งรอบมามาดูกันซิได้ไหมแม่ทัพแดงแม่ทัพโอ้โหแม่ทัพส้มอีกแล้วเหรอครับเนี่ยมาโอ้โหรอบนี้เกลือจัดๆนะฮะโอ้โหสุดยอดเลยครับผมเดี๋ยวซื้ออีกสิบครั้งดีกว่ามาจัดไปแลกปึ๊บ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 นี่ครับแม่ทัพแดงโอเคตั้งโต๊ะจัดไปฮะต่อไปดิโอ้โหอ่ะก็ยังดีกว่าที่ไม่ได้แม่ทัพแดงนะครับผม <laughs> อ่ะโอเค ก็ในส่วนตรงนี้นะครับเป็นบรรยากาศนะการเปิดนะครับในส่วนของการอัญเชิญตัวละครมาให้ดูกันนั่นเองนะครับเออใครที่แบบว่าเอ่อมีเพชรเยอะๆนะครับหรือว่าเติมงเติมเงินมานะครับก็ลองมาเปิดกันดูนะครับในส่วนตรงนี้นะจ๊ะตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวละครที่เราเปิดได้กันดีกว่านะครับมากดเข้ามาดูครับโอ้โหเพียบเลยฮะ <laughs> ตัวละครของผมนะตอนนี้มีเยอะมากๆครับผมก็นี่หลายตัวเลยครับสามารถที่จะทำการเพิ่มดาวได้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวเลือกตัวละครสักตัวหนึ่งแล้วกันอ่ะเดี๋ยวเลือกตรงนี้ครับนี่ฮะพอกดเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับก็จะสังเกตเห็นว่าถ้าเกิดมันสามารถเพิ่มดาวได้เนี่ยนะครับมันก็จะมีแจ้งแบบนี้นะครับผมขึ้นเป็นจุดแดงๆแบบนี้เนาะนะครับก็สามารถใช้เศษชิ้นส่วนของตัวละครตัวนั้นๆมาเพิ่มได้เลยนะครับนี่ฮะ
แลของกับดักตายเท่านั้นไม่มีรอด
อ่า พอเพิ่มดาวเสร็จปุ๊บนะครับความสามารถเพิ่มขึ้นกระจุยกระจายเลยนะครับผมอ่ะแล้วก็ตรงนี้ครับสามารถที่จะทำการอัพเลเวลได้นะครับนี่ครับโดยการใช้เอ่อไอเทมที่อัพเลเวลตรงนี้นะครับเนี่ยกดอัพเข้าไปนะครับแล้วก็สามารถเลื่อนขั้นได้ด้วยนะครับโดยการเอ่อใช้ของเหล่านี้นะครับเพื่อที่จะทำการเลื่อนขั้นซึ่งของเหล่านี้เนี่ยก็ได้จากการแบบว่าลงไปเอ่อต่อสู้ตามด่านต่างๆนั่นเองนะครับอืมสามารถพัฒนาได้นะครับนี่ฮะก็จะมีตรงนี้ครับให้เราสามารถที่จะแบบมาพัฒนาตัวละครเพิ่มเติมได้นั่นเองนะครับเนี่ยสมมติผมก็จะกดพัฒนานี่ครับประมาณนี้แล้วก็กดบันทึกได้นะครับนี่เห็นไหมก็จะเพิ่มขึ้นแล้วนะครับอืมประมาณนี้นั่นเองต่อมาสุดท้ายท้ายสุดเลยนะครับเน้นย้ำกันอีกรอบหนึ่งสำหรับกิจกรรมรับแม่ทัพทองจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสี่ถึงสิบหก กรกฎาคมนี้นะครับซึ่งตัวกิจกรรมเนี่ยจะมีปรากฏขึ้นตรงหน้าเมนูหลักเลยตามภาพนะครับผมโดยที่เราจะสามารถเก็บสะสมเนื้อแกะได้จากการซื้อแพ็กเกจแล้วนำไปแลกโบนัสนะครับแกะสิบตัวเนี่ยจะสามารถแลกเศษชิ้นส่วนได้หนึ่งชิ้นนั่นเองส่วนในกรณีที่ไม่ได้เติมเงินนะครับก็สามารถที่จะใช้ตำลึงแลกเศษชิ้นส่วนแม่ทัพทองได้โดยที่ตัวละครแม่ทัพทองนี้นะครับจะไม่สามารถได้รับจากการสุ่มนะครับผมย้ำนะครับไม่สามารถรับได้จากการสุ่มจะรับได้เฉพาะตอนร่วมกิจกรรมที่มีนี้เท่านั้นนะจ๊ะก็เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลของตัวเกมจะเป็นประมาณนี้นะครับยังไงก็ใครที่รอแม่ทัพทองอยู่ต้องโหลดเกมนี้มาให้ไวเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก็แล้วกันยังไงเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาเพียงเท่านี้ไปแล้วครับสวัสดีทุกคนครับผม